ช่วงของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ของโลกนะครับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมมองดูแล้วนะน่าจะเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี่แหละครับนะเมื่อผมติดตามสถานการณ์เหตุการณ์ทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกมาหลายปีนะถ้านับรวมกับที่ผมเปิดช่องมา ห้า ปีเนี่ยมองย้อนไปประมาณ สาม ปีก็ แปด ปีนะครับ ผมนึกมองว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม คือขณะนี้นะจนไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะเป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะและการเปลี่ยนแปลงใหญ่นี้นะครับมันสะท้อนมาจากนะปัญหาเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินโลกปัญหาหนี้สินโลกนะครับนะที่มีปริมาณมากนะครับแล้วก็การบริหารจัดการที่ทำให้มันเกิดความไม่ยั่งยืนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงมองว่า greatreset การปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับยังเป็นช่วงขาลงอยู่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่านะการพัฒนาเศรษฐกิจการเงินมาหลังสงครามโลกครั้งที่สามนะโดยเฉพาะนะในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะการสร้างหนี้สินเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับทำให้มันเกิดการ decoupling หรือแยกห่างออกจากกันระหว่างหนี้สินที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆกับรายได้หรือ จี ดี พี ของโลกนั่นเองนะครับ ด้วยเหตุผลก็คือว่ามันไม่ยั่งยืนนั่นเองนะครับผมจึงมองว่านะเศรษฐกิจพอเพียงนะเป็นการพัฒนาทางเศรษฐกิจการเงินที่มีความยั่งยืนนะที่สามารถใช้ได้นะครับกับคนทุกคนในโลกนี้เลยไม่ว่าจะเป็นคนรวยไม่ว่าจะเป็นคนจนนะ elites ชนชั้นนำหรือว่าชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะครับเพราะว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคือหลักของคุณธรรมนั่นเองคือหลักของความจริงนั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดใครใช้คนนั้นก็จะมีความยั่งยืนนั่นเองนะนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับว่าปัญหานะเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินที่ผ่านมาในหลายทศวรรษเนี่ย มันมีความไม่จีรังยั่งยืนนะครับมันมีการสร้างหนี้สินการใช้เงินในอนาคตมากมายและปัญหาก็คือว่าเราจะจ่ายคืนมันอย่างไรหรืออาจจะไม่สามารถจ่ายคืนมันได้นั่นคือเป็นที่มาสาเหตุนะครับของการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหญ่นะครับในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้นะครับ Great Reset นะครับซึ่งจะทำให้ศตวรรษนะที่ สิบเอ็ด นี้มีการเปลี่ยนแปลงนะทางระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกครั้งใหญ่ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่ได้แปลว่าให้ทุกคนนะครับไม่ใช้เงินนะครับคนรวยต้องมีชีวิตความเป็นอยู่แบบชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะครับหรือว่าคนรวยกับคนจนใช้ชีวิตเหมือนกันเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดนะครับจริงๆแล้วหลักของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะไม่ว่าท่านจะเป็นคนรวยคนจนนะไม่ว่าท่านจะเป็น elites ชนชั้นนำนะชนชั้นกลางหรือชนชั้นล่างนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับหลักของคุณธรรมหลักของเหตุผลหลักของความพอประมาณหลักของการมีภูมิคุ้มกันมีความยืดหยุ่นนั่นเองหรือพูดง่ายก็คือเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับคนรวยก็สามารถใช้เงินแบบคนรวยได้แต่ไม่ใช้จ่ายเกินตัวไม่สะสมมากเกินไป ชนชั้นกลางชนชั้นล่างก็สามารถใช้จ่ายนะพอเหมาะพอสมแก่ตนเองได้หาทรัพย์ให้มากเพียงพอกว่ารายจ่ายแต่ก็ไม่ใช้ฟุ่มเฟือยไม่เผาผลาญทรัพยากรธรรมชาตินะครับไม่สร้างมลพิษมลภาวะนะไม่สร้างปัญหาช่องว่างความเหลื่อมล้ำให้มันถ่างกว้างขึ้นบีบบังคับนะครับให้ชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ยนะครับต้องสร้างมลพิษมลภาวะนะสร้างปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆขึ้น นั่นก็คือการพัฒนาที่ไม่มีเสถียรภาพนั่นเองนะครับก็ไม่มีความยั่งยืนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้แบบว่าให้คนรวยใช้ชีวิตเหมือนชนชั้นกลางชนชั้นล่างไม่ได้แบบว่าชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะครับต้องใช้ชีวิตนะครับเรียกว่ายากลำบากยากจนก็ไม่ใช่แต่อยู่ที่ความพอดีความพอเพียงคือหลักของการใช้จ่ายนะการลงทุนนะครับอย่างมีเหตุมีผลนะการรู้จักความพอประมาณไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟุ้งเฟ้อซึ่งเป็นหลักของการที่มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนั่นเองนะครับเพราะนั้นหลักนี้คือหลักของคุณธรรม และมันจะไม่สร้างปัญหาในทางมลพิษ ทางอากาศทางน้ำนะครับทางดินนะครับนี่คือสิ่งที่นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับซึ่งได้ประทานเอาไว้นะให้คนไทยนะซึ่งผมเชื่อว่านะท่านก็ประทานให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรวยไม่ว่าจะเป็นคนจนไม่ว่าจะเป็น elites ชนชั้นนำหรือว่าชนชั้นกลางชนชั้นล่างใช้ได้หมดเลยเพราะเป็นหลักการของคุณธรรมเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเองนะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าถ้าท่านใช้หลักการเศรษฐกิจพอเพียงผมเชื่อว่าท่านอยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนแปลง Great Reset ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้แล้วก็จะเกิดความยั่งยืนนะครับอย่างแท้จริงนะครับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้แน่นอนนะครับเพราะว่าอยู่หลักอยู่บนหลักของความจริงอยู่บนหลักของการพัฒนานะที่ใช้เหตุใช้ผลนะมีความพอประมาณแล้วก็มีภูมิคุ้มกันมีความยืดหยุ่นนั่นเองนะในการเปลี่ยนแปลงนะเรียกว่าเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆในโลกใบนี้นะครับ ผมบอกว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอย่าเข้าใจผิดนะไม่ได้แบบว่าให้คนรวยก็ใช้จ่ายแบบชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะครับไม่ได้แบบว่าให้ชนชั้นกลางนะต้องจนลงจนลงก็ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่ว่าให้คนจนเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์เงยหน้าอ้าปากนะแต่ทุกอย่างอยู่บนหลักของความจริงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ